สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วคลิปนี้นะฮะเราจะมาอัปเดตผลการแข่งขัน Dota ทู ของคู่ที่น่าสนใจเมื่อวานกันนะครับผมก็จะเน้นหลักๆนะครับผมไปทางการแข่งขัน ดี พี ซี Final นั่นเองนะครับผม ก็เริ่มจากการแข่งขัน ดี พี ซี ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าโซน C นะครับผมก็เป็นทีม Boom Esports นะครับผมชนะทีม SMG ไปได้ สองต่อศูนย์ เกมนะครับผมก็เป็นการเปิดตัวแจ็คกี้มาได้ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ผมค่อนข้างจะติดใจนะครับผมกับทีม SMG นะฮะที่ไม่รู้ว่ามึงจะอะไรนักหนากับ combo Morphling กับ Spirit Breaker นะครับผมก็รู้ว่า สุดท้ายมันเหมือนจะ work แต่สุดท้ายมันก็ไม่ work นะครับผมก็ยังจะฝืนทนใช้ทั้งสองเกมก็ทำให้แพ้ไปนะครับผมแล้วก็แพ้เมดูซ่าของแจ็คกี้ทั้งสองเกมด้วยนะฮะแล้วอีกเกมต่อมานะครับผมก็เป็น Fnatic นะครับผมที่แพ้ทีม ที วัน ไป หนึ่งต่อสอง เกมนะครับผมแหมพลิกไปพลิกมากันสุดมันนะครับผมก็สองเกมสองกับเกมสามเนี่ยยื้อกันเป็นชั่วโมงนะครับผมกว่าจะตัดสินผลแพ้ชนะได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะก็นั่นก็เลยส่งผลให้นะครับผมทีมบูมกับทีม ที วัน นะครับผมเจอกันในฝั่ง Upper Bracket แล้วก็ทีม SMG กับทีม Fnatic นะครับผมก็เป็นโทนสีส้มเหมือนกันนะครับผมไปเจอกันใน lower bracket นะฮะแล้วก็ขยับไปกันที่โซนยุโรปนะครับผมเมื่อวานก็เป็นทีม Liquid นะครับผมชนะทีม โอ จี นะฮะไปได้แบบสบายๆทั้งสองเกมเลยนะครับผมผมนั่งดูแล้วผมยังรู้สึกเซ็งนะครับผม โอ้โหคือแบบแม่งสู้ไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอ้โหอาจจะโดนจี้ตรงจุดมากเกินไปหรือเปล่าสำหรับ โอ จี นะฮะยิ่ง เกมแรกเนี่ยเอา Razor มา support นะครับผมเป็น sup ห้าด้วยนะฮะอาจจะเดินตามรอยคู่โรกี้นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดพ้นนะครับผมโอ้โหโดนแบบตบยับไปเลยนะฮะแล้วอีกหนึ่งเกมนะครับผมก็เป็นทีมทิกเกิลหรือว่า Gladiator นะครับผมตบ Tundra ไปสองต่อศูนย์เกมแต่ก็เจอความเก่งกาจนะครับผมของทีม Gladiator เอาชนะไปได้สองต่อศูนย์เกมนะครับผม แล้วก็ที่จริงเนี่ยมันจะมี ดี พี ซี ในโซน South America นะครับผมเป็นทีม Thunder Awaken นะครับผมชนะ เอ พี ยู King of King ไป สองต่อหนึ่ง เกมนะครับผมแล้วก็ทีม Infamous นะฮะแพ้ให้กับทีม Beast Code ไป สองต่อศูนย์ เกมนะครับผมแต่ว่าสองคู่นี้ผมไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าถ้าดูเนี่ยมันก็เกือบเช้านะครับผมเพราะว่าชิบหายแน่นอนนะฮะโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของผลการแข่งขัน Dota ทู ของคู่ที่น่าสนใจนะครับผมยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ